ชมรมเพื่อนช่วยเพื่อนอำเภออินบุรี จังหวัดสิงห์บุรี จะสาธิตในการทำน้ำสกัดชีวภาพค่ะ เรามาเริ่มกันที่สูตรแรกเลยนะคะ จะมีเศษอาหารทุกอย่างในนี้นะคะ มีเปลือกผลไม้หรือว่าผักที่เราไม่ต้องการหรือว่าข้าวที่เหลือนะคะสามกิโลนะคะ กากน้ำตาลก็หนึ่งกิโลนะคะ วิธีทำก็ง่ายมาก เราก็เปิดกากน้ำตาลใส่ลงไปเลยนะคะ ถ้าหมักไปแล้วพอได้สักสามเดือนนะคะ เราก็จะได้น้ำออกมาใช้ในด้านภาคเกษตร ซึ่งก็นำไปใช้บำบัดน้ำเสียก็ได้ หรือว่าใส่ รดผักหรือว่าผลไม้อะไรได้นะคะทำให้ดินร่วนซุยนะคะ หรือจะไปทำปุ๋ยหมักแห้งก็ได้นะคะ ประโยชน์เขาจะมีมากมายมหาศาลนะคะ ซึ่งเราจะได้ผักที่ไร้สารมารับประทานกันนะคะ อ่าแล้วนี้เรามีหัวเชื้อนะคะ เราก็ใส่ไปสัก ครึ่งลิตรนะคะ หัวเชื้อที่หมักมาจากเศษอาหารเนี่ยค่ะ ที่ได้มาแล้วจากการหมักสามเดือนนั่นก็คือหัวเชื้อ ครั้งแรกนะคะ ก็ถ้าใส่หัวเชื้อนี่จะใช้เวลาหนึ่งเดือนก็ได้นะคะ แล้วก็นำไปใช้ ถ้าหากว่าเราไม่เติมน้ำสะอาดลงไปเราก็ใช้น้ำมะพร้าวนะคะ ที่เขาทิ้งจากตลาดหรือว่าน้ำซาวข้าวนะคะ ที่เราซาวแล้วจะทิ้งนั่นนะเอามาใส่แทนน้ำตรงนี้ก็ได้ค่ะ ค่ะ ใส่ประมาณห้าลิตรก็พอนะคะ เพราะในนี้จะมีน้ำอยู่แล้วอะค่ะ เห็นไหม จะมีน้ำมาอยู่แล้ว เพราะว่ามีน้ำแกงหรือว่าจะเป็นน้ำอะไรก็ตามที่มันจะออกของมันเองก็ได้นะคะ ทีนี้ส่วนยางหรือว่าพลาสติก เศษแก้วอะไรเราต้องแยกขยะก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่จะนำมาทำตรงนี้นะคะ เพราะไม่งั้นแล้วจุลินทรีย์จะเสียได้นะคะ ใส่ในถังที่มีฝาปิดด้วยนะคะ และเขียนวันที่ไว้นะคะ จะได้สามเดือน เราจะมีถังกลมๆไม่ขนุนจะเป็นถังหรือว่าจะเป็นโอ่งก็ได้นะคะ หรือถ้าเราไม่มีถังไม่มีโอ่งเราก็ใช้ถุงดำนะคะ ใส่แล้วก็มัดให้ดีนะคะ ก็จะได้น้ำหมักจาก น้ำหมักตัวนี้ออกมานะคะ เอาไปผสมสามช้อนโต๊ะ แล้วก็ น้ำยี่สิบลิตรนะคะ ไปรดต้นพริกหรือว่ามะเขือหรือว่าผักกาดขาวหรือว่าผักบุ้งหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ รดไปได้ทุกวันนะคะ ไม่จำกัดนะคะ แล้วเราจะได้ผักที่หวานกรอบอร่อย แล้วก็ไร้สารเคมีนะคะ นี่คือความปลอดภัยค่ะ